เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอยู่พบเกม State of Decay นะผมก็มาพบกับผมอีกครั้งนะผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวลองเรียก เราจะลอง call trader นะครับผม อ่ะ
You want to do some business? How about sending someone over?
ที่เราต้อง call เพราะว่าเราอยากได้ของบางอย่างใน
Of course.
trader นะ
We always have time to support our valued allies.
มา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าของที่เราได้จะเป็นยังไง ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเปลี่ยนคนเล่นสักหน่อย เอาคนที่ผมยังไม่เคยยังปั่นไม่เสร็จคนนี้แล้วกัน น่าจะได้อยู่บ้างคนนี้ รู้สึกบรรยากาศมันเหมือนเริ่มมืด <laughs> ใช้กระสุนอะไรเนี่ยอ๋อกระสุนนี้ได้อยู่ โอเคแล้วก็เก็บระเบิดนี้เข้าไป มีระเบิดอะไรบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนนี้เอามา มีระเบิดไฟ เอามาใช้งานก่อนแล้วกัน อืม เอาระเบิดไฟอย่างเดียวพอเนาะ บับบับบับ เผื่อได้ใช้ลุยนะผมโอ้โหแต่ตอนนี้มันใกล้จะมืด อย่าเพิ่งมืดตอนนี้ขอร้อง กี่เมตรอะสองร้อยห้าสิบกว่าเมตรนะผมไม่ไกล ตอนนี้ก็ยังไม่มี quest อะไรให้เราทำเนี่ย อันนี้รู้สึกว่ายังเก็บไม่หมดนะมันก็เลยขึ้นสัญลักษณ์อยู่แบบนี้ เก็บให้หมดแล้ว ฝากที่รถ ขอไปเลยเพื่อน มาเลย เต็มที่ วันนี้ให้เต็มที่ นะมาตรงนี้แล้วเหรอ โอ้โห เอาวิทยุไปขายเขาก็แล้วกัน เผื่อได้กำไรดี
Hello, my friend.
อ่าฮะ เอาวิทยุไปขายไปเอาขายไม่ได้อีก มันคนละสายงานสายตังกัน
So, what do we got today?
Sure.
โอเค บอกเลยว่าของพึบมาก อันนี้ต้องใช้แต้มเดเบตในการซื้อนะครับเพื่อนๆครับ ดู ทั้งอาวุธ ทั้งอะไรนี่คือแบบมาจัดเต็มมาก แถมยังมี อ่าเราสามารถซื้อได้นะก็คือเราจะเรียกเอาก็คือจะเอาอะไร อืมจะบอกยังไงดี อย่างเช่นอันเนี้ยอย่างเช่นของที่ เป็นมอดพวกเนี้ยมันสามารถอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันทำปืนหรือเปล่า หรืออะไรสักอย่างนะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ถ้าเราซื้อไปคือเราสามารถอัพเพิ่มได้อีก นี่นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ อันนี้เพิ่มอะไรวะเนี่ย เหมือน craft item เป็นเวิร์กช็อปนะ ผมลองจัดมาแล้ว กัน
That's a lot of stuff.
แล้วก็ แล้วก็จัดอะไรอีกดี พวกปืนที่ผมไม่จัดนะ <laughs> ผมไม่จัดเลยครับปืน เดี๋ยวผมขอจัดมอดอ่าอันนี้จักอันจักที่หนึ่งแล้วกัน โอ้โห แล้วก็ เดี๋ยวจัด อะไรอีกดี เอาแค่นี้แล้วกันนะ ตังเราไม่ค่อยมียิ่งปั่นยากอยู่ด้วย โอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ แต่ตอนนี้เป็นช่วงที่แบบมันมืดไง เดี๋ยวผมจะ พยายามรอให้มันเช้านะครับผม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้แบบว่า ดูผมเล่นตอนเช้าๆผมไม่อยากดูเล่นตอนกลางคืนนะ มันมืดมองไม่เห็น แต่ตอนนี้เราได้ของมาแล้ว เราเอาของยัดข้างเลย แบบนี้ แล้วก็ ดูซิว่ามันทำอะไรได้บ้าง ในการอัปเกรด ผมไม่มั่นใจว่ามัน ไอ้รถเนี่ยคือผมไม่ค่อยอยากใช้ละ เห็นนะ เวิร์กช็อปอยู่ไหนอยู่นี่เอาออกแป๊บ ใส่อันนี้ไป เยี่ยมเลย ส่วนของที่เราได้มานี่มัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอถอนไอ้เจ้านี่ออกก่อน
Oh, look who's not dead yet.
แล้วก็ ผมซื้อกล่องไอ้นี่มา มันใช้ได้ อ๋อถ้าเป็นสล็อตเล็กเหรอ ถ้าเป็นสล็อตเล็กเอ่อ ผมขอถอนเตียง เตียงบนนี่ออกดีไหม เดี๋ยวลองดูก่อน ได้อยู่ได้อยู่ครับผม นี่ไงโอเค ส่วนอันนี้เราก็อัพเป็น ผมอัพเป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วกันนะครับเพื่อนๆเนาะส่วนโรงพยาบาลเล็กอันนี้เดี๋ยวเราค่อยถอนออก เดี๋ยวผมขอรอให้มันเช้าก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคก็เข้าสู่วันที่สิบสี่นะผมโอ้โห ผมก็ยืนรอตั้งนานนะไปกินมาม่ามาห่อดิงนะครับผมต้มมาม่ากินซะ อันนี้คือแบบผมลองคราฟแล้วอันนี้ผมก็แบบไม่มั่นใจนะผมก็เลยลอง ไอ้นี่ดูเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราใส่อะไรดี อ่าเราใส่ อันนี้แล้วกันอ่ะใส่เพื่อนะผม มันคือมันมันมันไม่มีอะไรมากนะก็แค่คราฟระเบิดนะครับผม แล้วก็ผลิตในส่วนของที่เก็บเสียงเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะผมแต่ว่ามันมีพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะบวกเหล็กบวกหนึ่งต่อวันนะฮะ อันอื่นมันจะ อันนี้ก็บวกนะผม แล้วก็อันนี้ที่ผมคราฟสร้างมาเพราะว่า มันมีพยาบาล อันนี้ แล้วก็ไหนวะ มอดมอดอยู่ไหน ผมใส่ไว้ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อนี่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  คือเราสามารถผลิตระเบิดได้นะผม แต่ว่าเพื่อนๆดูดิครับ มันต้องใช้ตังใช้เหล็กใช้น็อตอย่างเยอะ เยอะมากจริงๆ เดี๋ยวผมจะลอง ทำสักอันแล้วกัน เดี๋ยวขอผลิตน็อตแป๊บ โอเค มาเลยครับผม เดี๋ยวเราลองมาครับ ก็คือเราจะเอาแบบเป็นระเบิด หรือจะเป็นระเบิดแบบกระจายระเบิด หรือจะเป็นระเบิดไฟ เดี๋ยวผมจะลอง ทำอันนี้ดี ไหม
Horde is not my idea of a good time.
ผมไม่เคยใช้ไอ้อันนี้ดีกว่า โอเค เราทำมาแล้วนะครับผม ใช้โอ้โหใช้ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไหนดูสิ ได้แค่สองอันเองนะผม โอ้โห ถามว่ามันคุ้มไหม ดูแล้วมันเหมือนไม่คุ้มเลย คนนี้ก็เหนื่อยง่ายซะเหลือเกินนะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะลอง
Goddamn dead.
นะครับผม ผม เอาของไปละ
If you're listening, we need help right now.
ว่ามีเซิร์ฟเวอร์นี้เฉย เลย
We're sending help.
ตรงไหนวะเนี่ย โอ้ โห
Why do you always put other people ahead of us?
เจอกับโจร โอ้โห บอกเลยว่ามันครับผมจังหวะนี้ ได้เลย กำลังหาแล้วเป็นมันอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ชีวิต อยากมันสักครั้งหนึ่ง ไม่เล่นนาน โอ้โห มาแล้ว ต้องการความมันอยู่แล้ว ไปครับผม เป็นไงบ้างครับผม part แรก ไอ อ่าเขาเรียกว่านะ State of Decay ภาคแรกนะฮะที่ผมลงไป แตกต่างจากภาคนี้ไหมครับผม แตกต่างกันอย่างเยอะเลย ภาคนี้คือแบบดูแบบน่าเล่นกว่านะฮะ <laughs> แต่ภาคนั้นก็ดูแบบคลาสสิกดีนะฮะ แต่ผมก็พยายามที่จะ เล่นทั้งสองภาคเลยนะครับผม เพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวจะมีภาคสามออกมานะครับผม น่าสนใจทีเดียว โดดไป เอาเฮ้ยติด ติดอะไรวะเนี่ย ต้องเอียงๆข้างนิดหน่อยนะฮะ กันติด ถึงแล้วข้างบนนี้เลย บ้านสองชั้น
Inside the building with us!
บ้านสองชั้นเลยว่ะ
Fuck all you fuckers!
แป๊บนึง
See somebody in trouble over there.
ลงอยู่ลงลงรถอยู่ เอาตายห่าหมดแล้ว โถเอ้ย จบเลย
Too little, too late, I guess.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขึ้นตรงนี้ก่อน มันเหมือนจะมีซอมบี้กรีดนะ อยู่ไหนวะ โอเค ยิงหัวไปก่อน แต่ว่านี้ตายไปแล้ว อะไรวะ โอ้โห โชคดีนะเพื่อนเอ้ย ส่งวิญญาณไปสู่สุคติ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ตรงนี้ช่างมันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมคิดว่าตอนนี้คือ ผมอยากจะไประเบิดบ้านแดงตรงนี้นะฮะ เพราะ quest เมืองนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ไป ลงไป ขึ้นรถเลย อย่างอื่นไม่ต้องห่วงมัน อึ๊บ ไป โอ้ควันขโมงเลยนะคันนี้ แล้วเราก็ไม่ได้เอาที่ซ่อมรถมาด้วย ผมแย่เลยนะ งานนี้ โย่อย่าชน โอ้โห ชนจนได้ ไป โย่ ค่อยๆลง ค่อยๆลง เออ ลงแบบนิ่มๆหน่อย ขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นไป ชนเฉย อึ๊บ เฮ้ย ข้างหน้าเต็มเลย
I'm not getting out to push.
จะจะพังแล้วเว้ย เฮ้ย รถ กรู
Plague zombies in all directions. Better be careful.
มีพี่จังด้วย โอเค จอดตรงนี้ เพื่อความปลอดภัย เรามีระเบิด เอาไว้ทดลองนะฮะ ก็คือระเบิด อันนี้นะครับ
You never do get used to the smell.
วางไป วาง
That's all of that.
อี อี
I don't think I'm hurting it very much.
อีอีอีซอมบี้ลงไปลงไป แล้วก็ กดละ
Fire in the hole!
บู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 
Damaged. Just gotta keep at it.
หมุนรอบๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห ผมจะกระโดดเลย จบเลย จบเลย อีอี อีโดนกัด โดนกัดแบบนี้ ไม่ดีเลย
Let that one get back up.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อย่าไป อย่าไปกระทืบมัน มันระเบิดไม่หยุดเลยนะ มันต้องเข้าไปด้านในอ่ะ ให้มันเหยียบ สองลูกนี่มันราคาแพงเกินนะ ผมต้องใช้วิธีในการล่อแล้ว อ้าว จะมีตัวขึ้นไปโดนอีกนะ <laughs> โคตรเท่ เหมือนยืนข้ามการสงคราม ไม่มีใครเดินเข้าไปเดินเลย ไปโดนเลย ไปโดนสักทีดิเฮ้ย ไปเหยียบเข้าไป <laughs> ไม่มีใครเหยียบเลย งั้นเดี๋ยวผมลงไปล่อด้านล่างดีกว่า มา มาเลยมาเลย เผา อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงมีตัว อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ยังไม่จบใช่ไหม ยังไม่จบใช่ไหม เฮ้ยอย่าอย่า
Damn, that thing's fast.
เอ๊ะ เอาเดินชนรถผมอีก เฮ้ยเฟโลอีกคัมมิ่งเฟโลคัมมิ่ง ไม่ได้ไม่ได้ กิ้งหลบกิ้งหลบกิ้งหลบ อืออือ อือ อือขึ้นรถขึ้นรถหลบไปขึ้นรถขึ้นรถรถอยู่บ่เฮ้ย เออ เดี๋ยวผมตาย
I can't keep this up.
อะไรหืมหืม หืมหืมหืม หืมยังไงยังไงยังไง
Aim for the head!
ยังไงครับหัว โอ้ย เหนื่อย มาเลย พวกเองอะมาให้หมด มาให้หมด หลัง อุ้ย โอ้โห หลบไม่ทัน หลบก่อน กินก่อน กินยาก่อนแป๊บ อืมไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ยิงเลยดีกว่า ยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหม เอาไปเลย สายเวทให้ พร้อมมอบความสุขให้ทุกคน <laughs> แต่ข้างในผมมีพึบเลย
I knew too much time with the damn zombies would make me sick.
มันจะไม่มีใครเดินเข้ามาเหยียบเลยนะ นี่ได้ที่ซ่อมรถแล้ว แล้วก็ได้ปืน แต่ปืนที่ผมไม่อยากได้ว่ะ อยากได้กระสุนมากกว่า
Almost out of the...
I could really get used to feeling like shit's going our way.
เอ้า
Nobody fuck this up.
นี่ผมเปลี่ยนกระเป๋าเหรอ ไม่รู้แฮะ ช่างมัน
Jackpot.
มีอาหารด้วย เอาของไปเก็บก่อน ซ่อมรถหนึ่งที่ เอาอาหารไปเก็บ
We just spotted zombies shambling toward base.
ซอมบี้ตีบ้าน
Shouldn't be a problem, though.
อีกแล้วครับท่าน ก่อนที่ซอมบี้จะตีบ้านเราไปจัดการอีกหลังนึงดีกว่านะครับเพื่อนๆ ตรงที่ผมมาร์กไว้ เรามีระเบิดอยู่ประมาณนี้ ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะ ก็ยังสู้ได้อยู่นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่ามัน ว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค ตรงนี้ไม่มีนะ แสดงว่าอยู่ตรงประตูนี้แน่ๆ ผมก็ต้องอยู่ตรงริมประตูนี้ โอเค จ ริงด้วย งั้นก็ต้องขึ้นรถก่อนแป๊บนึง ประตูนี้มันปาไม่โดนแน่ เราต้องอยู่ตรง ต้องอยู่ตรง ตรงนี้นะฮะ โอเค ลงก่อน ลงก่อน อย่าก่อเยอะ อย่าก่อเยอะ ขอร้อง อย่าก่อเยอะ ขอร้อง มาปะปะ เข้าไปด้านใน ระเบิดไฟนำร่อง
Now that worked great.
<laughs> ปึ๊บ เรียบร้อย ตรงนั้นปึ๊บเลยวะ ยังไงดีวะ ลบลบลบอย่ามาเกาะ อย่ามาเกาะ ขอร้อง ตรงนี้ ตีมัน เอ๊ะ เอ๊ะ
There's gotta be a better way to do this.
เอ๊ะ ลบไป นั่นนะ ซอมบี้กรีด จะกรีดทำไม ระเบิดไฟนำร่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบโดน เกือบโดน นิดเดียว อุ้ยอุ้ยแหม่มือโดนไม้หน่อย ขอโทษนะฮะ โย่ นี่ไง นี่ไง ลบลบเฮ้ย เกือบโดน เกือบโดน เผาชิ่ง เผาทับชิ่ง อือ โอ้โห อะไรกันครับนี่ เต็มห้องไปหมด ปากขึ้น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  ต้องระเบิดแล้ว จังหวะนี้ แปบเข้าให้ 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 บุ้ม
It's damaged. Just gotta keep at it.
แปบเข้าให้ บุ้ม
What feeling happy is like.
ไม่จบแฮะ เราต้องลงไปเคลียร์เอง ป้าไป โอ้รถผม รถผม ไปโดนหัวใครวะ รถตัวเองจะพังเอา ปาไปโดนหัวใครก็ไม่รู้
Not bad at all.
อืออืออือโยลบลบอือ โหเยอะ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 ติดห้องติดมุมห้อง ติดมุมห้อง ไป เผาไป โอ้เหนื่อย เหนื่อยที่เป่งเลยเฮ้ย แล้วตัวเองก็จะพัง เดี๋ยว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  นี่ไงนี่ไงนี่ไงแตก สิ
That's one plague guard that won't give us any more trouble.
แตกละ ที่เหลือก็จัดการเลย เนี่ย นี่ไงเดินเข้ามาเดินเข้ามา เอาสิเอาสิมาสิหลังหลังเข้า หลังเข้าอีโอ้โอ้ โอ้ เหนื่อย
Oh, I think I'm gonna like this place.
ไปเลยครับผมตอนนี้ เก็บของให้หมด อย่าให้เหลือ
Almost out of those.
อีกห้านาทีซอมบี้จะตีบ้านเนี่ยผมยังเดินหาของในบ้านหลังนี้อยู่เลย <laughs> ชีวิต ของเรานี่มันช่างสบายจริง
No room for that.
เฮ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรเข้าใจได้นะฮะ ชีวิตคือการค้นคว้า ก็ต้องหาต่อไปแต่ว่าตอนนี้คือของเต็มเนี่ย หาต่อไปไม่ไหวแล้วครับผม ทำได้อย่างเดียวคือกลับบ้าน แล้ว โอ้โหตรงนี้เป็นกระจุกเลยนะฮะแล้วก็ซอมบี้กำลังตีบ้านอยู่ตอนนี้ ไปครับผม กลับบ้านกันดีกว่า ไม่มีอะไรดีเท่า บ้านของเราแล้วตอนนี้ ทุกคนกำลังเดือดร้อนตอนนี้ ก็ต้องไปช่วยเหลือทุกคนก่อน เอาละใกล้ถึงบ้านเราแล้ว เราจะได้บุกกับซอมบี้เลยฮะซอมบี้บุกบ้าน โอ้ยเลยเลย แหมจะเท่ซะหน่อยแต่ก็ไม่เท่ แหมชีวิต แต่ก็เก็บของนะฮะ
Here you go.
เก็บป้าย รู้สึกว่าของเต็มด้วย เก็บไปครับผมกระสุน กระทงกระสุนเก็บให้หมดอย่า ให้เหลือ
How about you stay clear of plague zombies?
คนนี้เป็นไงบ้าง
We don't need you getting sick.
เรียบร้อย นะฮะ ไป สามนาทีซอมบี้จะบุกกันเนี่ย
I know this looks bad, but we have to fight them off.
<laughs> มาละพวกซอมบี้
You ever get the feeling you can't trust most people?
มาเลย บุกมาเลยรออยู่ ทุกคนแหมทุกคนกำลังบุกกำลังบู๊กันอย่างมันนะฮะส่วนเรานี่คือยืนรออยู่ข้างบนอย่างนิ่งๆสบายใจจริงๆโอ้โหชีวิต <laughs> แล้วซอมบี้นี่คือแบบ ปีนขึ้นมาเยอะแยะหมดนะฮะ
Watch out, I saw a plague zombie.
โอ้โห ตรงนั้น ดูจากริมๆดิ
These fucking Zeds just never stop!
แต่ทุกคนในบ้านเราโหดอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วง สบาย เดี๋ยวเราเปลี่ยนคนเล่นดีกว่า อ่าเรามาเล่น คนนี้ดีกว่า แล้วก็ถือบาเลตนี่หว่า งั้นเราเปลี่ยนคนอื่นเป็นคนอื่นดีกว่าคนนี้ทำอะไรวะเนี่ย อ๋อยืนเฉยๆอยู่
Well, that didn't take long.
<laughs>
New Zed wave incoming!
มาซอมบี้ โหดูดิเราแทบจะไม่ทำอะไรเลยอะทุกคนแบบ จัดการคนเดียวหมดเลย แต่ตอนนี้คือซอมบี้กำลังรอกำลังบุกมาเป็นระลอกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตรงนี้มาชนกันระเบิดอื้อหือ กำลังมากันทีนะ เอาขึ้นมาทำไมครับลงไปไม่ให้ขึ้นเว้ย
If you go down, take ten of those fuckers with you.
<laughs> โอ้โห ผมนี่ยืนสบายเลยอะตรงเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็แค่แบบยืนแล้วก็เพิ่มอารมณ์ให้คนในบ้านเล่นๆไป นะ เนี่ยอ๋อนี่ฉีดยาเป็นหมู่เราจะเสียแบบเสียแปดเลยนะเพื่อนๆ เออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ยเสียหกโอ้โห
Don't let up.
อันนี้คือเราสามารถทำ พวกลูกดอกปืนไฟได้นะครับผม ส่วนนี้อะไรวะเนี่ย เออ
Let's burn these motherfuckers down!
โคตรแพงอะ ของอะ แต่มันใช้ได้ใช้งานได้ดีนะผมผมว่าใช้อันเดียวนี่คือแบบก็คุ้มแล้วอะอันเนี้ยจริงๆแต่ว่า เรายังไม่อยากทำตอนนี้ นะฮะ
Hey, look at us. We're alive.
โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับการบุกบ้านของซอมบี้นะฮะก็เดี๋ยวนี้ไปก่อนนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแต่ละวันนี้บ๊ายบายครับ